ทุกคนวันนี้มาดู vlog ตามติดชากันนะ เดี๋ยวจะพาไป Africa ด้วย อันนี้คือวันก่อนไปนะ ชาก็มาแวะซื้อลูกชิ้นกับไส้กรอก แล้วก็ขึ้นรถไปที่สตูสักเพราะว่าวันนี้มีสักลูกค้าด้วย จะบินแล้วแต่ก็ยังสักลูกค้านะ ระหว่างรอลูกค้าก็มากินลูกชิ้นนะคะ ยิ่งเหนียวยิ่งเมื่อยกรามยิ่งอร่อยนะ นี่ก็คือ2ลายแรกที่จะสักนะคะ ได้แบบแล้วก็แปะแบบได้เลย น่ารักมาก เสร็จแล้วชาก็มาเตรียมสีเพื่อการสัก อันนี้คืองานแรกนะคะ ดอกทิวลิป ชาก็พยายามลงสีให้ดูฟุ้งๆ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้สีแต่ไม่แน่ใจอยากได้แบบไหนก็เลยออกแบบให้นะคะ ถ้าใครติดตามชาทาง TikTok ด้วยจะเห็นว่าชาชาเนี่ยลงคลิปตามติดการสักเยอะมากๆ ถ้าใครอยากให้ชาชาเอามาลง YouTube บ้างก็บอกนะ อันนี้ลายที่2นะคะ แล้วลูกค้าก็มาต่ออีกคนนึงเป็นดอกทิวลิปเหมือนกัน วันนี้เป็นวันแห่งดอกไม้นะ คนนี้อยากได้แค่ลายเส้นนะคะ แล้วก็สักตรงหลังข้อเท้าเป็นจุดสักที่น่ารักมาก สักง่ายมากๆด้วยนะ เพราะว่าผิวตึง ถ้าใครสนใจมาสักก็ทัก IG pepper inker ได้เลยนะ ส่งรายละเอียดให้ตีราคาแล้วก็นัดวันกันได้เลย ออกแบบให้ฟรีทุกคนเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 3 ลายของวันนี้ แล้วก็กลับบ้านมาปั่นออเดอร์ Clover Club ให้ครบทั้ง IG แล้วก็ TikTok Shop ด้วย แล้วก็พาบงบงไปหาคุณหมอ ที่ร้านคุณหมอเนี่ยมีเพื่อนเต็มไปหมดเลยนะคะ น่ารักทุกตัว นี่หมาของคุณหมอนะแบ๊วมาก แล้วก็เจอเด็กกรี๊ดอยู่หนึ่งคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องโดนอาบน้ำดูสิลังเลไม่รู้จะเข้าห้องดีไหมบายูจะอาบน้ำแค่ 3-4 เดือนครั้งนะคะ เพราะว่าเขาไม่เหม็นแต่ว่าเช็ดตัวบ่อยๆ เราจะใช้โฟมอาบน้ำที่ทำมาสำหรับลิงโดยเฉพาะของ Puffy Boo Boo นะ มีทั้งกลิ่นกล้วยแล้วก็แป้งเด็กนะคะ วันนี้ก็เลือกกลิ่นแป้งเด็กออนเสร็จก็ลงน้ำไปแล้วหนึ่งนะคะ หยุมหัวตัวเองสุด คือบายูอ่ะเขาจะมีหลาย moment นะ บางทีก็ relax บางทีก็จะแบบดิ้นๆนะคะ แล้วแต่อารมณ์เขา บางทีเขาก็ลืมตัวนะว่าเขาชอบอยู่ เสร็จแล้วก็ต้องมาโดนเป่าขนนะคะ ไม่ชอบการเป่าขนเลยเพราะว่าเสียงดังลมแรงมากบนใหญ่ดูดีเอ็นดู ต้องเป่าและเช็ดให้แห้งสนิทนะคะ ดูสิหมดแรงนะคะ ดิ้นไปเยอะก็เลยหลับคาอกพี่เลโอเลยนะ ตื่นมาก็ให้รางวัลคนเก่งนะคะ เสร็จแล้วก็พาเข้าบ้าน แล้วก็มาทำสายคล้องมือถืออันใหม่ของอาชาเพื่อเอาไป Africa นะ แล้วก็แวะมาอ้อนพี่จ้าจ้าบิงนะคะ ไว้จะมีคลิปเปิดตัวพี่จ้าจ้าบิงนะ แล้วก็ทานปลาซาบะกับซูชิ แล้วก็มาป้อนอาหารบายูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาซูรินะ เป็นอาหารลิงโดยเฉพาะ วันยาวมากได้จัดกระเป๋าแล้วนะคะ โอ้โห เกือบแบบไม่ทันอะไปสนามบินได้ แล้วก็เจอน้องคนนี้นะคะ มาขอถ่ายรูปบอกว่ากำลังดูคลิปพี่ชาอยู่ ยังไม่ถึงไหนก็ช็อปขนมแล้วนะ นี่กระเป๋าของ Samsonite นะคะ น่ารักมากๆของพี่เลโอก็ Samsonite เหมือนกันนะ แข็งแรงและเบามาก เป้าหมายของเราคือ South Africa นะคะ เราต้องไปลงอดิสอาบาบาเพื่อเปลี่ยนเครื่อง transit 1 ชั่วโมง คิวยาวมาก รอประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงทุกคนขาพังเลยอะพี่ที่เช็คอินบอกว่าติดตามอยู่นะ บายูอยู่บ้านกับใครเนี่ย เวลาชาเดินทางก็จะมีแม่บ้านดูแลนะคะ เช็คอินเสร็จก็ขึ้นข้างบนเพื่อจะผ่าน security เช็คกระเป๋า เช็คกระเป๋าเสร็จเราก็จะต้องผ่านตมนะคะ เพื่อออกนอกประเทศแล้วก็เข้ามาอยู่ใน gate ได้เลย นี่ก็คือหน้า gate นะอดิสอาบาบาคือเอธิโอเปียนะทุกคน และตามธรรมเนียมก็ต้องกินฮอทดอกนะคะ กินข้าวมาแล้วก็อยากกินไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดการเดินทางก็ดูได้ที่ช่องชาชาเลโอนะ มีจัดเต็มไว้แล้ว ชอบมากเลยเวลาได้มองออกนอกหน้าต่างนะคะ แล้วเราก็อยู่สูงๆ แล้วก็เห็นเมืองเขา แล้วก็มาแวะ transit ที่เอธิโอเปีย 1 ชั่วโมง เสร็จแล้วก็จะต้องไปต่ การเดินทาง 17 ชั่วโมงและแล้วก็มาถึงประเทศ South Africa มารับกระเป๋าได้เลยนะ นี่ก็คือสนามบินเขา แล้วก็เจอคนช่วยเข็น เราเข็นเองก็ได้แต่เรางงๆไง
เราไม่รู้ต้องให้เท่าไหร่เขาบอก100แรนด์เราก็ให้ไป100สรุปไม่เกิน 20 แรนด์ก็พอ ถือว่าเป็นบทเรียนแรกนะคะ เราก็จะขับรถไปที่เดลสตรมนะคะ เพราะว่าจุดหมายปลายทางสุดท้ายของเราเนี่ยคือครูเกอร์ระหว่างทางก็แวะซื้อขนมด้วยนะคะ มีแต่ขนมแปลกๆ น่ากินทั้งนั้นเลย จัดมาเต็มนะคะ อันแรก NikNaks คล้ายๆชีโตนะ แต่เป็นของ Africa อันนี้แบบเผ็ด อันนี้รสชีสซองวิบวับมาก อันนี้ฟริโตสนะคะรสพริกหวาน แล้วก็มี gummy worm นะคะ แล้วก็ช็อกโกแลต crunchy อันนี้ก็เคยกินแล้ว แล้วก็มีอันนี้ Diddle Daddle นะคะป๊อปคอร์นคาราเมล แล้วก็ไข่ ข้างนอกเป็นช็อกโกแลตข้างในเป็นเจลลี่ แล้วก็มีเนื้ออบแห้งของพี่เลโอด้วย ชาก็เริ่มกิน Niknak อันเผ็ดก่อนเลยนะ อร่อยมากทุกคน มันเหมือนขนมมะเขือเทศแต่เผ็ดอะส่วนอันนี้ก็คือช็อกโกแลตเยลลี่นะ กินไปเรื่อยๆ ส่วนพี่เลโอก็ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ หมอกลงหนักมาก แล้วก็ถึงโรงแรม อันนี้ชื่อโรงแรมไฮแลนเดอร์นะคะ เรามาพักระหว่างทางก่อนจะไปต่อที่ครูเกอร์ ครูเกอร์เราจะไปดูสัตว์กัน ห้องใหญ่มาก ใหญ่เกิน 2 คนไปมาก เก้าอี้ก็คือล้นห้องแล้ว มีเตาผิงหน้าจุดไฟนะคะ พี่เลโอก็ลองจุดก่อนเลย เหมือนจะติดนะทุกคน ดูแบบอนาคตสดใสสรุปดับหมดค่ะ ก็คือไม่ได้จุดนะ คือหนาวมากทุกคน อันนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิด้วยนะ เขาก็มีเตียงไฟฟ้าทำให้อุ่นได้นะคะ แล้วก็ไปทานดินเนอร์นะคะ พี่เลโอทาน oyster จานนี้ 150 แรนด์แปลเป็นเงินไทยก็คูณ 2 นะคะ ประมาณ 300 ที่เมืองไทยนี่ตัวละ100กว่าบาทเลยนะ คืออาหารราคาน่ารักมาก พี่เลโอก็สั่งปลาเทราต์ยัดไส้ ของชาเป็นเฟรนช์ฟรายกับ mussel อยู่ในครีมซอส อร่อยมาก ยิ่งดึกคือยิ่งหนาว วันรุ่งขึ้นนะคะ ขับรถต่อไปอีก 2 ชั่วโมงครึ่ง แวะซื้ออาหารอันนี้ peak จริง อ่ะ นี่คือขนมรีวิวไปก่อน นี่คือความ peak แซนด์วิชไข่ชีสค่ะ peak ยังไงเปิดมาคือราเต็มเป็นขนเป็นใยอะไรเต็มไปหมดทุกคนแล้วมันเหม็นมาก เหม็นแบบแทบอ้วกอะเอาดีๆ คือน้ำตาคลอ น้องต้องอยู่ที่พื้นนะคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าดูวันหมดอายุด้วย หรือว่าขอดูของใกล้ๆก่อนนะขนมอันนี้ยังไม่หมดอายุกินได้นะคะ อร่อยมาก มีลิงข้างทางด้วยทุกคน เขาก็จะมีร้านรวงขายของแบบนี้นะ เขาขายส้มเยอะมากเพราะระหว่างทางไล่ส้มเต็มเลย เรามาที่ Hoedspruit นะคะ Security เขาดีมากนะทุกคน เราจะต้องมีรหัสจะต้องจองก่อนเข้ามา แล้วก็สองข้างทางเราสามารถเห็นสัตว์ได้เลย นี่คือหมูป่าชากับพี่เลโอพักที่ Safari Moon นะคะ มันก็จะเป็นโรงแรม feel แบบ Host Family อะทุกคน อบอุ่นมาก เขาก็จะมาต้อนรับนะคะ คือคนแอฟริกันใจดีมากๆนะ เขามีห้องรับแขก มีที่ทานอาหาร มีบาร์ คือดูดีมาก ความโชคดีของเราคือตอนนั้นน่ะ มีแค่เรานะคะ ก็เลยเหมือนเป็นของเราเลย เก็บกระเป๋าเสร็จก็ออกมานั่งชิลนะคะ เขาก็ถามตลอดเลยนะ อยากกินอะไร อยากดื่มอะไร นี่ก็คือกิจกรรมที่เขามีที่นี่นะ เราจะไปส่องสัตว์กัน พร้อมนะคะ คือถึงแล้วก็คือส่องเลยนะ เพราะว่าไม่เสียเวลาใดๆ นี่ก็คืออาหารกลางวันที่เขาเตรียมให้เรานะ ถามชาก่อนว่ากินอะไรไม่กินอะไรก็บอกไม่กินผักเขาก็จัดมาอร่อยมาก ระหว่างนั่งกินก็มีสัตว์ด้วยทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าไนอาล่านะคะ จะคล้ายๆกวางแต่ตัวใหญ่ คือมันใกล้ชิดธรรมชาติมาก
นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการนะคะ มา Africa ก็ต้องใกล้ชิดกับสัตว์แบบนี้ โรงแรมคืออยู่ในรั้วซาฟารีเลย นั่งกินอาหารกลางวันไปดูไนอาล่าไปนะคะ ฟินมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป game drive กันต่อ ที่เขาเรียกว่าเกมเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะเจอไหม เพราะมันอยู่ตามธรรมชาติจริงๆขาออกเจอน้องกวางด้วยนะคะ เห็นรถปุ๊บก็วิ่งหนีปั๊บ
คลิปหน้าจะพาไปส่องสัตว์ที่ซาฟารีนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วเจอกันนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ IG ชาชาได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาชาไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ